เข้าแบบรูปเสาเตรียมพร้อมที่จะเทปูนเทเสานะคะ หลังใหญ่มากเลยค่ะน้องหนิง 21 ต้น เสา 21 ต้นค่ะ อันนี้ด้านหน้านะคะ แล้วทางนี้ด้านทางทิศเหนือค่ะ ด้านทางทิศเหนือ หลังใหญ่มาก วันนี้ก็มืดเหมือนเดิมค่ะ กว่าจะมาถึง ค่ะ เอาค่ะ ทางนี้เป็นช่องความห่างระหว่างตัวบ้านแล้วก็กำแพงนะคะ รั้วด้านหลัง รั้วด้านหลังจะประมาณนี้ ก็กว้างอยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นเปิดออกมาประตูเปิดออกมา ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดนะคะ ด้านหลังค่ะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นด้านข้างค่ะ ด้านข้าง นี่ค่ะ